ทาวน์เฮาส์โครงการ The Color บางนาวงแหวน บ้านหลังนี้ขนาดที่ดิน สิบเจ็ดจุดเจ็ด ตารางวานะคะ มี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น หนึ่ง ห้องครัวค่ะ ด้านหน้าเนี่ยมีการเทพื้น ปูกระเบื้อง แล้วก็ต่อเติมหลังคาโรงรถเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าบ้านหันไปทางทิศใต้นะคะ ก็จะลมเย็นตลอดทั้งวันค่ะ ที่นี่นะคะจอดรถในบ้านได้หนึ่งคัน ด้านหน้าหนึ่งคันนะคะ เราไปดูด้านในกันค่ะ เป็นที่โล่งโปร่งสบายนะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยปูกระเบื้องนะคะ แถมเคาน์เตอร์ครัวให้ แล้วก็แถมตู้เย็นให้ด้วยนะคะ บ้านหลังนี้ทั้งหลังนะคะ ติดเหล็กดัดมุงลวดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าสภาพหลังเนี้ย เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ หิ้วกระเป๋าย้ายเข้าอยู่ได้เลยนะคะ เรามาดูด้านบนกันนะคะ จะมีแอร์ให้ทั้งหมดสองห้องนะคะ แล้วก็แถมเตียงกับตู้เสื้อผ้าให้ด้วยค่ะ พื้นด้านบนนะคะ ทุกห้องนอนนะก็ปูด้วยกระเบื้องยางค่ะ บ้านหลังนี้สะอาดสะอ้านน่าอยู่นะคะ บอกเลยค่ะ ส่วนห้องนอนที่สามสามารถทำเป็นห้องพระหรือว่าห้องทำงานได้นะคะ จุดเด่นของโครงการนี้นะคะ ใกล้ห้างเมกะบางนา IKEA Central บางนาค่ะ แล้วก็ Market Village รวมทั้งใกล้ทางด่วนนะคะ เดินทางได้หลายทิศทางค่ะ โครงการนี้นะคะก็มีพี่ยามนะคะ ดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะก็เทปูนแล้วก็ปูกระเบื้อง รวมทั้งต่อเติมหลังคาแล้วก็ตีไม้ระแนงเพื่อความเป็นส่วนตัวนะคะ แถมเครื่องซักผ้า ปั๊มน้ำ แทงน้ำด้วยค่ะ ส่วนโครงการนี้นะคะก็มีส่วนกลางที่มีเครื่องออกกำลังกายค่อนข้างจะใหญ่มากๆนะคะ รวมทั้งสนามเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าเด็กๆมาวิ่งกันสบายค่ะ